สวัสดีครับ ตอนนี้ลุงพลก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็วัด อุณหภูมินะครับ
อ๋อสามหกสิบแปด ถ้าแดดมานะ
นั่งทุรเด
บ้านเลขที่ บ้าน เขียนบ้านก็ได้
นั่งทุรเดนะ ฮ้อนบ่เท่าไหร่
ครับ
สามหกแปด
แปดสามหก
เรียบร้อยนะครับลุง
ครับ
ไงรอง คนโก โยบัน กกอก นี่ครับบรรยากาศล่าสุดที่งานนะครับ
เฮ้ยไม่พี่
อ๋อมันตั้งอยู่ไหนกอง ศพศพ
ศพอยู่ไหน
กองฟอนไม่จะตั้งกองฟอน อยู่ข้างหลังผมหรือเปล่า อืมอยู่ข้างหลังผม
อืม
นี่ครับบรรยากาศล่าสุดเนาะลุงมาถึงหน้างานแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขึ้นไปกราบศพเนาะ
จากไปนั่งห้องน้ำบ่จะไปลุ่งขึ้นไปก่อน
มากับตันมา
มาพ่ออาจารย์กับผมก็มาเห็น
อืมลุงพลเป็นคนมาทำเนาะ
เฮ็ดเบิดนี่ล่ะครับ
เรามา
นี่แหละมามา
เฮ็ด
อันนี้เด้อ
แต่บ้านกกตูมมาเห็น
แต่
บ้านกกอก
กะเก็บกกอกเก็บกกอกเลยค่ะเดินมาจากกกอก
แม่จากลุงจะมาพุดลุงลงทางนี้แล้วไว้เจ้าพากันมาที่นั่นบ้าน แล้วลุงคนก็มาได้
อ๋อนี่เป็นบ้านเนาะ บ้านที่ลุงพลกับชาวบ้านมาทำนะครับ
ขอโทษหลายๆเด้อขอนั่งงานก่อนแม่เนี่ย
ลงมาเฮ็ดด้วยให้เรานะ
โอ้ยอะไรลุงพลนะลุงพลลุงพลลุงพล
ครับอาจารย์สมบัติมาแล้วเนาะ กัปตันคนดูอยู่หมื่นสามนะครับตอนนี้
ลงไปหัน
จ้า จ้า จ้าเขียนเลยจ้า
เขียนรถเขียนรถ
เราใส่ซองนะช่วยบุญ
บ้านเอ้ยบ้านเดียวเด้อเด้อ
ใส่ผมจะได้นับ
นะครับเดี๋ยวร่วมบุญนะครับ
นี่ก็เป็น
ร่วมบุญนะครับ
มาจ้ามา
ย่าครับ เราใส่รวมกันเลยเนาะ
วัดสองร้อย
ยายลาย
มามาน้ำลายด้วย มามา
อาชีก็เป็นคนรวบรวมซองนะครับ เพื่อที่จะช่วยร่วมบุญกับ คุณพ่อของพระอาจารย์สมบัติ
คนละบอก เอาลูกอะไรมาละบอกยังเจ้าเต็ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยวยัง
จ้า จ้ามาจ้า
ไทยบ้านนอกนะเมื่อกี้ เมื่อเช้าก็รับทรัพย์ไปเยอะนะไทยบ้านนอก
เกิดแต่ผมหายใจไม่
กันมาหลายอยู่ว่า
นี่ไหนนี่มา
จะมาแต่เช้าก็ฝาก
จ้าจ้า เดี๋ยวแล้วเนาะเนาะ
ลุงกำลังนับยอดเนาะ
แต่ แต่ข้างหลังคนอื่น
สวยก็ได้อยู่แล้ว สวยสวยสวย
ถ่ายแค่สวยๆนะ
เราไม่ได้ตั้งใจเนาะ
ไม่ได้ไม่ได้เจตนาที่ไปจี้ถ่าย
อันนี้นะเป็นวันซุยใช่ไหม
ดีกว่า
พ่อเป็นไรพ่อเป็นไร พ่อผู้ใหญ่
แตกบอก
หัวชน
ใจเย็นๆใจเย็น ชนตรงไหนอะครับ โอ้ ฝั่งโน้นนะครับโดนชน ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนั่นจะเป็นรูป รูป นี่เป็นรูปของพ่อพระอาจารย์สมบัตินะครับ
ไม่ได้เคยมาจะเกิดคน
มาเฮ็ดเงินได้ปากกันมาเฮ็ดเงิน มาจากตรงไหน ที่แรกเราอยู่
ตอนนี้สัญญาณไม่ดี
เจ้า มาพี่เจ้าค่ะให้กับเจ้านั้นที่เรากับเจ้าเข้าไปมาเฮามาไม่ทำเจ้า เจ้าเข้าไป ทางนี้
ด้านใน
ระยะเดียว ให้แขกเข้าไป
ป้าแตนไม่ได้มากคนนั้นเนี่ยแต่เราลงมา ทีมงานยูทูบเบอร์ จ้า แต่ชาวบ้านผมก็เอา จ้าก็อยู่แต่บ้านหลายปี เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยว
ตอนนี้ขึ้นไปครับ ตัวแทนตัวแทน
เห็นเจ้าเนี่ยโหมโทรทัศน์เออได้เลยเจ้าเนี่ยงามไม่ดีคนไทยลูกดี ไปทางไหน
งามงามไปบ้านหล่อ คนไปที่ไปกลางก็จะว่างาม ใช่ก็จะว่างาม เราบอกว่างาม ข้างนอกแล้วกัน
แต่ว่าคนงามเรางามเป็นน้ำใจ ว่าจ้างามใจงามกายงามงามสามอย่างงาม ไล่แล้วเนี่ย
ลงไหว โอ้ยบอกกองมานำมาแล้วจะเป็นคือเหลี่ยมนะ
เออมันไม่ได้ห้องแต่ไม่ได้วัด วัดซักวัดคนนี้ กันกัน เออเนี่ย แจ้งไปแล้ว พ่อแม่